สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo อีกแล้วนะฮะ วันนี้โบมีข่าวดีหรือข่าวแปลกประหลาดมาบอก ก็คือว่าเจ้าเหรียญ Shiba Inu เนี่ย ที่เราเคยกาวกันมองว่ามันเป็นเหรียญกาวเนี่ย list Binance ฮะ ใช่ครับ ไม่ได้ฟังผิดครับมันจะ list Binance ครับ ซึ่งเวลาที่เขากำลังจะ list Binance เนี่ย จะเป็นอีกประมาณ สอง ชั่วโมงฮะ แปลว่าตอนนี้ใครที่มี Shiba Inu บน Exchange อื่นๆเนี่ย สามารถที่จะโอนเหรียญเข้าไปฝากไว้ใน Binance ก่อนได้เลย แล้วเราจะซื้อ Shiba Inu ได้จากที่ไหนบ้าง นอกเหนือจาก Binance จะมี สอง วิธี หนึ่ง คือซื้อจาก DEX นั่นก็คือ Decentralized Exchange เช่น Uniswap แต่วันนี้โบจะมาสอนวิธีง่ายๆ ก็คือซื้อจาก Centralized Exchange ซึ่งจะมีอยู่ สอง ตัวเป็น Huobi Global กับ Gate io แต่ตอนนี้โบจะขอแนะนำเป็น Gate io แล้วกันนะ เพราะว่าโบใช้ Gate io เอ่อก็วิธีง่ายๆเลย คือเราอะโอนเงินจาก Binance เข้ามายัง Gate io ง่ายๆ ก็คือมาตรง Wallet Gate io นะฮะ กดตรง Deposit แล้วคราวนี้เราก็เลือกสกุลเงินที่เราต้องการที่จะฝากครับ อ่ะสมมุติว่าอยากโอนเป็น ยู เอส ดี ที Tether เข้ามาจาก Binance เข้า Gate io เราก็เลือกเป็นเอ่อ Chain Tron เดี๋ยวทำให้ดูครับ ก็เอาง่ายๆคือว่าเราก็ copy address นะครับ copy address แล้วก็มา paste ตรงนี้ นี่ครับ Binance จะเลือก auto ให้เป็น Chain Tron เลย ถ้าเกิดบังเอิญเขาไม่ได้เลือก auto ให้ เราก็ต้องเลือกเป็น Chain Tron นะฮะ Chain ต้นทางกับ Chain ปลายทางต้องเหมือนกัน เรียกงี้ดีกว่านะครับ โอเคเนาะ อ่ะ สมมุติว่าเราโอน ยู เอส ดี ที เข้ามาในเอ่อ Gate io ละ ที่เราต้องทำก็คือว่ามาตรงคำว่า trade นะฮะ แล้วก็ตรง spot trading คราวนี้เราก็ search ตรงมุมซ้ายบนว่า Shiba Shib นะครับ Shib เออเป็นตัวย่อของเหรียญ Shiba Inu นะฮะ แล้วเราก็สามารถทำการซื้อได้เลย เลือกจำนวนเลยฮะว่าเราต้องซื้อตรงไหนก็ส่วนตัวก็ก็มองว่ามันเป็นเหรียญปั่นอยู่เลยนะฮะ คือตัว utility เขาไม่ได้จะมีอะไรมาก ยกเว้นตอนตอนล่าสุดเนี่ย ทาง Shiba Inu ประกาศว่าจะมี DEX ของตัวเองนะครับ เป็น Decentralized Exchange ซึ่งเขาจะเรียกว่า Shiba Swap นะฮะ <laughs> โอเค ไม่ต้องคิดมากครับ ตอนนี้โบซื้อ Shiba Inu ทิ้งไว้เล่นๆนะฮะ คือจริงๆ โบเคยซื้อไว้นานมากแล้วตั้งแต่ตอนเดือน สาม ซึ่งมันขึ้นมาจากตอนนั้นได้ประมาณแป๊บนึงฮะสิบร้อยเท่า สามร้อยสี่สามสี่ร้อยเท่าเลยฮะ ก็ก็สำหรับใครที่ติดตามโบตอนนั้นก็ยินดีด้วยนะฮะ แต่มันไม่ได้เกิดจากความเก่งหรืออะไรเลยนะฮะ มันเกิดจากความกาวล้วนๆ ซึ่งโบก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะมีมันจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าถูก list Binance นะครับ คือเขาน่าจะงบเยอะมากเอ่อสมมุติว่าเราซื้อเหรียญชิบะจาก Gate แล้วนะครับ วิธีการที่เราจะโอนเข้าคือเรามาตรงหน้า deposit ของ Binance แล้วก็มามาเลือก deposit Shiba deposit เข้าไปนะฮะ เขาจะให้เลือกว่าเป็นเอ่อ chain อะไร ซึ่งตอนนี้มีแค่ Ethereum การโอนเหรียญชิบะออกจาก Exchange Gate io แล้วเลือก Chain Ethereum เนี่ย มันจะมีค่าโอนที่แพงอยู่นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า อืม กดเลือก Chain Ethereum นะฮะ แล้วเราก็เลือก address เอ่อ ต้นทางเป็น Ethereum ปลายทางก็ต้องเป็น Ethereum เช่นกันครับ เราก็ copy Deposit นะฮะ มาตรงนี้ address แล้วก็ paste ลงไปครับ หลังจาก paste ปุ๊บ เราก็ใส่จำนวนชิบะที่เราต้องการจะโอน ซึ่ง Gate io มันเอา copy paste ไม่ได้ ก็พิมพ์นะฮะ อ่ะ ตรงนี้เราก็ระบุไปนะ เดี๋ยวโบจะข้ามแล้วกัน โอเคครับ หลังจากนี้ก็คือเอ่อตัวเหรียญชิบะเนี่ยจะถูกโอนออกจาก Gate io ไปเข้าใน wallet Binance เราเนาะ อืม เราก็รอรับเหรียญอย่างเดียวเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะโบอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเหรียญชิบะเนี่ยมันมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดู Market Cap เนี่ย ตอนนี้คืออยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะฮะ ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากๆ เรียกได้ว่าสูงสุดๆไปเลยฮะ แต่เอ่อถ้าเกิดเราอยากจะรู้เนี่ยว่าใครเป็นคนถือเหรียญชิบะเยอะที่สุดในโลกตอนนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญชิบะเนี่ยอยู่ในกระเป๋าตังของวิตาลิกนะฮะ ก็คือเจ้าของเอ่อ Ethereum คือระบบการ burn เหรียญของเหรียญชิบะอินุเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งคือปั่นเรียกว่าปั่นดีกว่าฮะ คือแทนที่เขาจะโอนเหรียญออกไปนอกระบบเลย เขากลับโอนเหรียญเข้าไปใน wallet ของวิตาลิกหรือเจ้าของ Ethereum คือปั่นมากๆ แล้วก็นอกเหนือจากชิบะอินุแล้วบน Gate io ก็ยังมีอีกเหรียญหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหรียญปั่นเหมือนกัน คือ Gate io เนี่ยเป็นเว็บที่ถือว่าเป็นเว็บ Exchange ที่ถือว่าดีนะฮะ แต่ก็แค่บางอย่างที่เราต้องทำเนี่ยมัน manual ไปหน่อยนึง คือมันไม่ได้จะเอ่อดีเท่า Binance เรียกเรียกอย่างนี้ดีกว่าฮะ แต่ว่ามันก็จะมีเหรียญปั่นเยอะแยะไปหมด ยกตัวอย่างเช่นเจ้า AKITA INU ตัวนี้ก็เป็นเหรียญน้องหมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเอ่อจะมาทีหลังชิบะหน่อยนึง คือไอ้วันที่โบไปดูเหรียญปั่นเล่นๆเนี่ยโบก็ดูแค่ชิบะเนาะ แต่ตอนนั้นก็สังเกตเห็นอากิตะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้สนใจ โอเค ถ้าเกิดใครตกรถโดชแล้วอยากจะสนใจเข้าชิบะก็ให้ลงเงินเย็นหรือเงินที่เรามั่นใจว่ามันหายไปครึ่งนึงหรือหายไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะไม่ไปเสียใจหรือเสียดายมันนะฮะ เพราะว่าวันนั้นอะที่โบลงไปอะเมื่อตอนเดือนมีนาโบก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะขึ้นมาขนาดนี้ โบลงแล้วโบโบคิดไว้แล้วว่ามันอาจจะหายไปเลยก็ได้ เพราะถ้าเกิดโบรู้ว่ามันขึ้นมาขนาดนี้โบก็ all in แล้วป่านนี้ก็คงแบบเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วฮะ โอเคนะฮะ งั้นขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ โอ้โห จากระหว่างที่กำลังโพสต์คลิปนี้ก็ขึ้นไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปั่นสุดๆไปเลย คิดว่าข่าวเกี่ยวกับการ list Binance น่าจะเริ่มกระจายไปทั่วแล้วนะครับ ใครจะขึ้นรถคันนี้ก็ขอให้โชคดีนะฮะ ทุกคนคงทราบดีว่าทุกครั้งที่มีเหรียญ list บน Binance เนี่ย มันไม่ได้จะสวยหรูเสมอไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงแล้วกันก่อนจบคลิป อ่ะ เดี๋ยวดูเป็นเจ้าเหรียญ ที แอล เอ็ม นี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ เจ้าเหรียญ ที แอล เอ็ม เกิดอะไรขึ้น อ่า เรา เราอาจจะมองเห็นว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้แย่นี่ มันขึ้นไปแล้วมันก็ลงมาอย่างนี้นี่ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันเคยอยู่บนเว็บเทรดตัวหนึ่งมาก่อน ซึ่งตอนนั้นโบก็ จริงๆ โบก็ชี้พิกัดไปให้หลายๆคนเหมือนกันเนาะ ก็ ก็ก็อยากจะให้สังเกตดูดีๆ เพราะว่าเหรียญ ที แอล เอ็ม เนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูกราฟ คือกราฟน่ากลัวมาก เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ย ก่อนที่มัน list Binance เนี่ย โบก็ได้ให้พิกัดกับหลายๆคนไปเนาะ ซึ่งเอ่อการที่จะลงทุนเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนเอง อ่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ยที่โบบอกมันก็อยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วมันก็ขึ้นไปขึ้นไปสูงมาก ขึ้นไปถึง เจ็ดจุดสอง เลย แล้วพอจังหวะที่ list Binance ปุ๊บ นางร่วงจาก หก ดอลลาร์นะฮะ ร่วงจาก หก ดอลลาร์ หล่นลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า เรียกได้ว่าเงินคุณลงเงินแสนกลายเป็นเงินหมื่น คุณลงเงินล้านกลายเป็นเงินแสนทันที ก็ขอให้วัดความเสี่ยงกันดีๆด้วย เพราะว่าการที่เราเข้าก่อน มันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้เสมอไปนะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่คิดจะทำอย่างที่เราตั้งใจจะทำ ตอนนี้ทุกๆคนอาจจะคิดจะทำอย่างนั้น แต่สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างเหรียญ ที แอล เอ็ม กับ Shiba Inu ก็คือ Shiba Inu มันเป็นมีมฮะ เป็นเหรียญมีม ส่วน ที แอล เอ็ม เป็นเหรียญ เอ่อ NFT ตัวหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับเกมเนาะ ก็ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน แล้วก็ เอ่อ อย่าไปคาดหวังกับอะไรที่มันขึ้นมาแบบไร้เหตุผลเนาะ <laughs> อ่ะ อาจจะมีเหตุผลแต่ว่าเราอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้ เพราะว่า Market Cap ของ Shiba Inu ตอนเนี้ย เอ่อ แซงเหรียญหลายหลายตัวที่มี Product ดีมากๆ เรื่องนี้ดีกว่าอะดูแบบเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะฮะ อีกนิดนึงจะแซง Solana เลยเนี่ย ขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามหลังโดจอยู่ประมาณ หก เท่า โห โดจนี่สร้างมาหลายปีมากฮะ หลายคนคงคุ้นเคยกับเจ้า Pancake Swap Luna เช่นกัน แล้วไหนจะเป็นเจ้า Atom อีก แต่ละตัวคือ Product ดีมากๆ หลายๆตัว <laughs> ซึ่งเจอเหรียญมีมเข้าไปก็เงิบหมดนะฮะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะฮะ ยังไงตอนที่มัน list Binance ก็ขอให้ทุกคนระวะระมัดระวังนะฮะ เพราะว่ามันมันอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นไปสูงอย่างที่เราคิดก็ได้ ก็ขอให้เอ่อรับความเสี่ยงให้ได้แล้วกัน โอเคนะฮะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน